ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนยันลูกทั้งสองจะเอามาอยู่ขอนแก่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามองมากๆในตรงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เห็นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้ว ว่าน้องนาริตะน้องโตเกียวเนี่ยอดเปรี้ยวไว้กินหวานแน่นอนค่ะสำหรับประเด็นนี้ หลายๆคนก็เอ๊ะทางฝ่ายแม่จะยอมไหมถ้ามีการฟ้องร้องกันจริงๆ ในที่นี้ไม่ได้จดทะเบียนแม่มีสิทธิ์เยอะกว่าพ่อแน่นอนในตรงนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นค่ะ เพราะว่าล่าสุดเองนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนก็มี feedback ออกมาจากประเด็นที่เห็นน้องนาริตะน้องโตเกียวเนี่ยอยู่บนโลกสื่อโซเชียลที่เห็นสายตาหรือว่าท่าทางทุกอย่างทำให้คนแอบสงสารในตรงนั้นเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะคะ ก็สงสารนะคะ สงสารอ่าลูกทั้งสองคนในสิ่งที่ทุกๆอย่างรวมๆกันแหละ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวทิติวุฒิวารุณล่าสุดเลยบอกว่าโพสต์ถึงบ้านนะคะที่กำลังสร้างบ้านร้อยล้านนี้ บอกว่าไกลแล้วเด้อลูก นาริตะโตเกียวรอพ่อเด้อลูก อดทนเอาจักหน่อยเด้อลูก ให้บ้านมันแล้วมันทัวหม่องอยู่หม่องเศร้าเรียบร้อย หนูทั้งสองจะได้มาอยู่กับพ่อแน่นอนลูก ซิตนอีหล่าบักหล่าแห้งก็ประมาณว่าสงสารนาริตะโตเกียว อดเปรี้ยวไว้กินหวานแป๊บแป๊บนะคะ ทุกคนแล้วก็แปะภาพบ้านร้อยล้านที่กำลังสร้างอยู่ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทุกคนใกล้แล้วอีกไม่เกินอึดใจเดียวนะคะ ก็จะได้รับน้องนาริตะน้องโตเกียวมาอยู่ด้วยแล้ว นี่คือคำพูดของทางคุณพ่อ ซึ่งในตรงนี้เองนะคะ ทุกคน เอฟ ซี หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าจะเอามาได้จริงหรือ ทางแม่จะยอมหรือจะมีการฟ้องร้องกันไหม เกิดขึ้นไหมนะคะ ทุกคนในตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปเพื่ออาจจะมีการตกลงกันนะคะ ทุกคนว่าจะเอายังไงแบ่งลูกกันไหม ใครอยู่ยังไงอะไรนะคะ ในจุดนี้ เพราะว่าถามว่าพ่อมีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะได้มีการจดรับรองบุตรตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีคุณสมบัติพอที่จะดูแลลูกได้ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินที่อยู่อาศัยต่างๆนานานะคะ ทุกคนคือด้วยความสงสารนั่นแหละไม่รู้ว่าสงสารอะไรนะคะ แต่บอกว่าสงสารลูกๆทั้งสองคนค่ะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย บอกว่าคือไปเห็นจังหวะน้องเนี่ยโดนผลักไปถ่ายรูปนู่นนั่นนี่คือสงสารมากๆเลยค่ะ จ้าพ่อบิ๊ก เอฟ ซี จะรอวันนั้นเหมือนกันจ้านะคะ ทุกคนรอกลับมาเป็นครอบครัว สาธุขอให้เป็นจริงด้วยเถิด อยากเห็นความสุขของเด็กๆและคุณพ่อ ดึงความสามารถเด็กๆในทุกด้านและการพูดจาเพราะน่ารักได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่นะคะทุกคน คือหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ก็รอคอยวันนั้นนะคะ คงแบบว่านาริตะโตเกียวคงจะดีใจที่คุณพ่อเนี่ย จะเอาน้องๆมาอยู่ด้วย ซึ่งในตรงนี้นะคะก็มีบางคนบอกว่าฉันแบบว่า หวังไว้แหละว่าเด็กทั้งสองโตขึ้นเนี่ยจะมาอยู่กับพ่อแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าในเมื่อเด็กโตนะน้องๆจะสามารถเลือกได้เลยว่าอยากอยู่กับพ่ออยากอยู่กับแม่ ตอนนี้น้องยังไม่โตน้องก็ต้องอยู่กับคนที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กก่อนนะคะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าตามหลักความเป็นจริง สิทธิ์ในการดูแลเลี้ยงดูแม่สิทธิ์มากกว่าพ่อนอกจากแม่จะไม่มีปัญญาเลี้ยง ไม่งั้นถ้ามีลูกสองคนส่วนใหญ่จะแบ่งกันคนละคน อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครแต่ตามสิทธิ์การฟ้องร้องที่เคยเห็นมานะคะ ทุกคนก็กลายเป็นมันกลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมาเนาะแต่ถ้าถึงการฟ้องจริงๆศาลเขาก็มุมมองแบบว่ามององค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบเนาะ ว่าอะไรจะเหมาะสมไม่เหมาะสมในตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายของทาง เอฟ ซี เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็เคยออกมาปริปากไว้แล้วว่าอยากเอาน้องๆมาเรียนโรงเรียนนานาชาติอินเตอร์ที่จังหวัดขอนแก่น เพราะว่าจังหวัดขอนแก่นที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อันดับต้นๆของภาคอีสาน มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่น้องสามารถได้รับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ฐานะการเงินฐานะทางบ้านที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดแจงไว้ให้ ในตรงนี้ เอฟ ซี เนี่ยถึงขั้นแบบว่าน้ำตาไหลเลยนะคะ สงสารจับใจ สิ่งที่คนสงสารมากที่สุดแล้วคนก็โยงไปว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยอดทนไม่ไหวถึงขั้นออกมาประกาศลั่นเลยว่าจะเอาน้องมาอยู่ด้วย เป็นเพราะคลิปนั้นไหมนะคะ ที่เห็นสายตาน้องเห็นการแบบว่ามันเหมือนบังคับเลยให้น้องถ่ายรูปกับคนนั้นคนนี้ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ มันก็เป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนมากๆในตรงนี้ ถ้าเด็กโตขึ้นมาเด็กจะสามารถเลือกได้เองค่ะ ก็หวังว่าถ้าจะเอามาอยู่ด้วยจริงๆ ก็ขอให้สมหวังนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีศักยภาพพอที่จะเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
อะ อะ อะ
ใครนะคะ
เอาร้องเร็วร้องเร็ว
ไอตา happy birthday ใครนะคะ happy birthday ใคร
รอก่อนลงมานี่มารอมานี่
ร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว
มาเร็วมาเร็ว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 เกี่ยวมาเกี่ยวมาเร็ว เอาเร็ว Happy ร้อนแล้ว
ไฟดับไฟดับไฟ ให้คุณให้คุณพ่อไหมคะ
เพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่านะรอก่อนนะอย่าเพิ่งเป่านะรอก่อนรอรอให้ใครเป่าครับบ้านเกิดใครให้ใครเป่าให้น้องไหม อ่ะสาธุสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุครับผมมือขึ้น สาธุก่อนสาธุ อ่ะเป่าเลย
เออ ไปแรงๆช่วยกันช่วยกัน เออ
โอเค ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปกันไหมมา อ่ะถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย อันไหนอันไหน Happy Birthday ฟังไหนอ่ะ